ก็สวัสดีกันนะครับนะวันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับ ในเกม Kaiju Universe นะครับนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าเมกาก็อดซิลล่าที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ สดๆร้อนๆกันเลยที่หลายๆคนตั้งตารอกันนะฮะนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปที่วิธีการได้รับกันเลยนะฮะส่วนขั้นตอนการได้รับนะฮะนะ ในตัวเจ้าเมกาก็อดซิลล่านี่ก็คือเราต้องไปฟาร์มไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็อตยี่สิบเอ็ดนะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะฮะให้ถึงเลเวลห้าสิบนะครับแล้วก็ไอ้ตัวตัว Monster Zero นะฮะอยู่ไหนวะ นี่นะครับ Monster Zero เราก็ต้องฟาร์มให้ถึงเวลห้าสิบเหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องใช้เงินประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะฮะนะในการปลดล็อก skill ของมัน ก็นี่คือหน้าตาของเจ้าเมกาก็อดซิลล่าที่อยู่ในเกมนะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเท่มาก ใส่ใจแบบรายละเอียดสุดยอดไปเลยนะฮะดูดิ ทำได้ออกมาเหมือนในหนังเปียบเลยนะครับไม่จะเป็นพวกฟันพวกตาพวกครีบด้านหลังอะดูดิ นี่นะฮะ สวยมาก ส่วน skill ของเจ้าตัวเมกาก็อดซิลล่าก็จะมีโดยประมาณก็คือห้า skill นะครับนะ แต่มันจะพิเศษกับตัวอื่นหน่อยนั่นก็คือ การการเดินของมันนะครับนะ เราสามารถกด shift นะครับกด shift ในการวิ่งได้แต่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นนะครับเพราะเราสามารถกด V ในการพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างนี้นะครับนะ ก็ตัดมาที่ skill แรกนั้นมาก็จะเป็นการโชริวเคนเข้าไปอย่างเงี้ยครับเป็นการต่อย ด้วย damage ที่โคตรจะแรงนะ หกร้อยยี่สิบเก้านะครับบอกเลยตัวอะไรโดนไปก็หน้าสั่นเหมือนกันเลยครับยืนไม่อยู่อ่ะ ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลองถามลูกพี่ก๊อตเราดูนะฮะ ก็ท่าถัดไปก็จะเป็นอ่าท่าที่สองนะครับนะเป็นการกระทืบเท้าลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหบ้านเมืองนี่ พังเลยนะครับนะ เหมาะสำหรับการใช้ฟาร์มอย่างดีนะครับนะเพราะว่ามันกระจาย damage ไปรอบๆไง ดีมากเลยนะครับส่วนท่าที่สามนะนะเป็นท่าที่ทุกตัวในเกมน่าจะมีกันหมดแล้วนะนั่นคือท่านี่ครับท่า basic อะท่าฟาดหาง มีมีใช้กันเยอะมากเอาเอาหัวหัวเฮ้ยหัวกู แป๊บนึงฮะ โอเคครับ ส่วนนี่นะครับ ท่าท่าที่สามก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะท่าฟาดหาง เหมาะสำหรับการใช้ฟาร์มนะครับตัวนี้แต่ผมอยู่ในเซิร์ฟ V ไงมันก็เลยแบบอ่าไม่ได้ตังค์นะฮะ เก็บความรู้นะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเซิร์ฟ V เราสร้างเซิร์ฟ V มาสิบบาทนะเราก็จะไม่ได้ตังค์ในการฟาร์มนั่นเอง ส่วนท่า four นะก็จะมันมีชื่อว่าลำแสงโปรตอนนะ ที่ใช้ยิงต้านกับลูกพี่เราอะ จะทำให้ลูกพี่เราลงไปนอนกองเป็นขี้นะฮะ นี่นะ อืม เนี่ยสามารถระเบิดตึกตึกหนึ่งให้หายไปได้นะครับ แรงมาก นานด้วย เดี๋ยวผมสาธิตดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะก็จะเป็นการชาร์จนะชาร์จก่อนแล้วค่อยยิงอย่างนี้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ถามว่าแรงไหมก็ก็ damage ก็จัดจ้านอยู่นะฮะไม่ถือกับแย่ ก็ตัดกลับมาในท่าที่ห้านะครับนะ ก็คือท่านี้นะครับ เป็นการปล่อยเนี่ยเป็นพวก missile ออกไปนะฮะ ยิงทำลายเมืองรอบข้าง ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้ฟาร์มนะ ใช้ฟาร์มใช้ พี วี พี ได้หมดนะครับ ตัวนี้รุนแรงมาก damage แล้วก็ สามารถใช้ฟาร์มได้อย่างดีนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะแล้วท่ากระทืบเท้านะ นี่นะครับ ว้าว damage ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับท่าไร้ประโยชน์อีกสองท่านะที่เขาชอบอัพมาเข้ามานะฮะนั่นคือท่า R กับท่า T นะเป็นท่าคำรามนะฮะ นี่นะ แสดงความน่าเกรงขามนะครับที่มันคำรามแล้วก็ขู่ลูกพี่เราด้วยท่านี้นะ ส่วนท่าการว่ายน้ำของตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ เดินช้ามาก นี่นะครับท่าว่ายน้ำของตัวนี้เป็นประมาณนี้นะแต่ ก็ระวังเลยนะครับเวลาว่ายน้ำตัวนี้มันช็อตนะฮะเพราะมันเป็นหุ่นยนต์ไงมันก็เลยช็อต ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราโยนบกเถอะ แต่มันมันก็ว่ายน้ำได้ครับไม่ใช่มันว่ายไม่ได้แค่มันช็อต ถือว่าเกมทำออกมาได้สมจริงดีนะแต่จะสมจริงกว่านี้ถ้าเกิดว่ามันลงแล้วมันพังไปเลยนะฮะ แต่มันก็คงแต่เขาคงไม่ทำมาแล้วครับเพราะว่า วิธีการได้มันก็ยากอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ทำให้พังไปมันจะยุ่งไปกันใหญ่นะนะ เดี๋ยวจะโดนดราม่านะ นี่นะครับแต่ตัวนี้มันก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเพราะเวลาขึ้นเกาะมันเหมือนกับตัวมอทท่านะครับนะ เป็นตัวที่ขึ้นเกาะยากมากต้องหามุมดีๆในการขึ้นเกาะนะฮะ ส่วนตัวผมแนะนำให้อ่าซื้อไว้ก็ดีนะฮะซื้อก็ทำภารกิจให้ได้ตัวนี้มานะฮะมันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะเพราะว่า damage ที่รุนแรงนะฮะ ใช้ฟาร์มได้ดีนะครับตัวนี้สำหรับคนที่แบบ อ่าอยากฟาร์ม อยากฟาร์มไปซื้อตัวอื่นเนี่ย ใช่ครับตัวนี้ดีมากสำหรับการใช้ พี วี พี ก็ดีนะครับตัวนี้เพราะว่าดู damage มันดิ มันจะมีสักกี่ตัวครับที่สามารถเหยียบทีเดียวแล้วเมืองหายไปได้ขนาดนี้ เป็นตัวที่ damage จัดว่ารุนแรงมากแต่ผมคิดว่าอีกสักพักมันคงโดน nerf เลยครับเพราะว่าแม่งโกงเกินนะฮะ เป็นตัวที่เพิ่งอัพมาใหม่ด้วย นี่นะ สำหรับตัวสำหรับการรีวิวตัวเมกากอซิลล่าวันนี้ก็ขอจบลงไปแค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะฮะ